เผาขน episode ที่ 4 ในเบรกสุดท้ายนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมในเบรกก่อนๆนะครับ สามารถย้อนหลังไปรับชมตาม playlist นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ที่ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ดูตามลำดับจะเข้าใจลำดับเหตุการณ์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเบรกสุดท้าย ซึ่งมีคนรับชมจบที่ 16,000 วิวนะครับ ทางเพจ CH7HD นะครับซึ่งเพจนี้จะมีการไลฟ์สดนะครับ ละครเผาขนในทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ รับชมสดกด 35 ทาง หน้าจอโทรทัศน์ดีกว่านะครับ เพื่อเพิ่มเรตติ้งให้ละครเรื่องเผาขนนะครับ ได้เป็นที่1นะครับ เหมือนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เรื่องราวจะมีอะไรเกิดขึ้นในเบรกสุดท้ายนี้บ้างผม list หัวข้อไว้ตามลำดับดังนี้นะครับจ่าหมู ขอจับอำพลให้ได้ถึงจะเลิกเป็นสายให้ตำรวจ ก็อย่างที่ผมบอกในเบรกที่แล้วนะครับว่าจ่าหมู ได้บอกอำพลว่าถ้าจะให้จ่าเลิกเป็นสายตำรวจแล้วก็มาแฝงตัวร่วมกับโจรอย่างเงี้ยมาทำภารกิจเสี่ยงภัยให้กับตัวเองเนี่ยก็ จะจับ อำพลให้ได้ซะก่อนถึงจะเลิก ทำภารกิจตรงนี้ ลำดับต่อมานะครับจ่าหมาน กำลังยิงจ่าหมูละแต่จ่าทิวห้ามไว้ ซึ่งตอนแรก จ่าหมูกำลังจะจับอำพลได้แล้ว แต่อำพลฉลาดนะครับก็ทำให้จ่าหมูนะครับได้สลบไป และเขาเนี่ยจ่าหมานน่ะ หนอนบ่อนไส้รายใหญ่ตัวนั้นน่ะก็กำลัง ทำท่าจะยิงจ่าหมูแต่จ่าทิวได้ห้ามไว้บอกเฮ้ยทำอะไร <laughs> จ่าหมานก็เลยหยุดชะงักเลยฮะ และตอนนี้ ก็จะมีการไล่ล่า อำพลกันอยู่นะครับทั้งโจรทั้งตำรวจนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ในที่ที่ อำพลถูกจับมาได้นะครับก็เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นที่ที่แห่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่ตำรวจนะครับกำลังไล่ล่ากับอำพลอยู่คนเดียวนะครับซึ่งโจรกลุ่มอื่นๆนะครับก็ได้แยกย้ายสลายตัว หนีไปกระเจิดกระเจิงกันไปหมดแล้ว แล้วอำพลคนเดียวนะครับที่ถูกลายล้อมอยู่ล่ะจะทำอย่างไร อำพลทำอะไรรู้ไหมครับ อำพลปลอมเป็นตำรวจ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่พีคมากเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นเบื้องหลังแล้วนะครับว่าทำไมเข้ม หัสวีร์ถึงใส่เสื้อเป็นตำรวจหรือว่า จะเป็นตำรวจ ซึ่งแฝงตัวมาเป็นโจรหรือเปล่านะครับก็ฉากนี้ก็น่าจะบอกได้แล้วนะครับว่าอำพลอ่ะก็เป็นโจรนั่นแหละเพียงแต่ว่าปลอมแปลงเป็นตำรวจเพื่อที่จะหนี เรื่องราวเหตุการณ์คับขันในช่วงนี้ แต่ แค่ตอนตอนเดียวก็อาจจะสรุปไม่ได้นะครับก็ต้องดูไปอีกหลายๆตอนนะครับเพราะว่าสรุปแล้วจริงๆอ่ะอำพล เป็นโจรจริงๆหรือว่าเป็นตำรวจแฝงมา <laughs> ยังไงก็ตามต่อไปกับตอนต่อไปนะครับใน episode ต่อๆไปกันดีกว่านะครับแล้วเราก็จะค่อยๆรู้นะครับว่า สรุปแล้วอำพลเป็นใครกันแน่ <laughs> และเรื่องที่อำพลหนีไปได้นะครับโอ้โหจ่าหมานะครับก็กริ้งกลางนะครับโทรไปหาโกเมธทันทีเลย ว่าอำพลหนีไปได้แล้วสร้างความไม่ปลื้มให้กับโกเมธมากเลยนะครับที่โทรมาแจ้งข่าวนี้ และก่อนที่ละครจะจบนะครับดาวเรืองที่อยู่บ้านกับอลิสแล้วอ่ะก็เห็นหน้าพ่อของอลิสอ่ะเป็นโจร ว่าแต่ทำไมพ่ออลิสอ่ะถึงถูกดาวเรืองมองเช่นนั้นนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมก็คาดคิดว่านะครับ ดาวเรืองนะครับหรือว่าที่ ทั้งนางเอกแล้วก็พระเอก เข้าใจว่าคนคนนี้คือมาย่านะครับน่าจะมีการเกี่ยวข้องอะไรกับสันตินะครับที่หน้าตาคล้ายกับพ่อของ นางเอกแน่ๆเลย ก็ต้อง มารอนะครับให้สติสัมปชัญญะนะครับของดาวเรืองหรือว่าคุณมาย่านะครับกลับคืนมาก่อนแล้ว เรื่องราวทุกอย่างนะครับก็จะคลี่คลายปมได้อย่างแน่นอนนะครับ และ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กับพระเอกมากเลยจริงๆนะครับเมื่ออลิสนะครับพาดาวเรืองมาหาอำพล ซึ่งอำพลก็ ตกใจมากเลยโอ้ย ทำไม ดาวเรืองถึงมาอยู่กับนางเอกได้ และละครก็ตัดจบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งผมก็รีทวิตแบบ ติดฮาๆหน่อยนะครับบอกว่า เรื่องราวสรุปจบในวันนี้นะครับโดยรวมแล้วปาหนันสวยครับ <laughs> สวยจริงครับน้องปาหนัน แล้ววันนี้ก็น่าจะสมใจหลายคนแล้วนะครับที่วันนี้ปาหนันนะครับออกในหลายๆฉากจริงๆนะครับหลังจากที่ episode ที่3ที่ผ่านมาโอ้โหปาหนันเงียบหาย ไปไหนก็ไม่รู้ไปอยู่กับโกเมธ <laughs> มาใน episode นี้นะครับได้เห็นบทบาทของน้องปาหนันหรือว่าน้องส้มโอมากยิ่งขึ้นนะครับ และตอนหน้านะครับโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับที่เห็นดาราสาวท่านนี้นะครับก็คือคุณลูกตาลอาริสาวิวนะครับผมก็ได้ทวิตบอกว่า อาริสาวิวหายไปนานแต่ก่อนนะสวยอยู่แล้วแต่ตอนนี้สวยกว่าเดิมอีก ก็ต้องมารอดูนะครับในตอนต่อไปว่าคุณลูกตาลนะครับจะมารับบทบาทเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆไม่ใช่คนดีแน่นอน แล้วผมก็ได้สรุปนะครับว่า เผาขน 4 ตอนที่ผ่านมานะครับกับดารารับเชิญสุดว้าวในแต่ละ EP นะครับใน EP แรกนะครับก็คือเป็นคุณพิษทองเจือ EP ที่ 2 ไม่มีนะครับ EP ที่ 2 เรียกได้ว่าเป็นการ บอกเล่าที่มาที่ไปประวัติของตัวละครแต่ละตัวนะครับก็คือปูมหลังที่มาทำให้หลายๆคนรู้จักตัวละครมากยิ่งขึ้นนะครับผมเคยได้สรุปไว้ใน episode ที่ 2 นะครับก็ไปย้อนรับชมตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ที่ด้านบนได้นี้นะครับ episode ที่ 3 กับดารารับเชิญก็คือคุณสามารถพยัคฆ์อรุณ ที่เล่น เป็นพ่อขายาที่แต่งชุดลายพราง ในโกดังแห่งนั้นนะครับมาตอนเดียวมาบู๊ตอนเดียวแล้วก็ตายเลย episode ที่ 4 นะครับก็คือ ความจริงก็มาตั้งแต่ episode ที่ 3 แล้วนะครับก็จะมี พี่บ่าววีแล้วก็คุณกอบโชคนะครับที่เล่นเป็นเฉื่อยในระเบิดเถิดเทิง ก็มารับเชิญในตอน ชิงเพชรนี้ด้วย สำหรับตอนต่อไปก็อย่างที่บอกนะครับเป็นคุณลูกตาลอาริสาวิวนะครับเรียกได้ว่าสวยจริงๆนะครับแต่ สวยครั้งนี้น่าจะมาแบบสวยสังหารก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่ายูโรนะครับจะมาใน episode ไหนกันยูโรก็คือเพื่อนสนิทของเข้ม หัสวีร์ ก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์ กับเผาขนใน episode ต่อๆไปนะครับอย่างไรก็ หลายๆคนอยากที่จะ ดูละครให้เข้าใจมากขึ้นก็มาฟังผมสรุปได้นะครับแต่ผมไม่ใช่ spoil นะครับเพราะผมไม่บอกหมดนะครับว่าในเรื่องมันเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับก็เป็นการแค่บอกเล่าเรื่องราวว่าแต่ละตอนมีลำดับเป็นอย่างไรอย่างไร ซึ่งรายละเอียดของแต่ละตอนนั้นนะครับอยากให้ไปรับชมการสดๆทางหน้าจอนะครับหรือว่าอย่างที่พูดย้ำเสมอนะครับถ้าไม่ทันก็ย้อนหลังดูที่Bugaboo TVได้นะครับ สำหรับถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสรุปใน episode ที่ 4 นี้นะครับทั้ง 7 คลิปที่ผ่านมาถ้าเกิดใครลงมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกย้อนกลับไปดูที่ playlist นะครับในเบรกแรกนะครับเบรก2เบรก3จนมาถึงเบรกที่ 7 เบรกนี้นะครับได้เลยนะครับแล้วคุณจะเข้าใจในละครเรื่องเผาขนมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดใครรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งให้กับช่อง TIME กระแสได้นะครับแล้วพบกันกับเผาขน episode ที่ 5 ต่อนะครับในวันนี้ตอนเย็นๆนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้ากับผมไทเมอร์แห่งช่อง TIME กระแสสวัสดีครับ